สวัสดีค่ะ มื้อนี้หลังเลิกงานเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งข้าวสาลี ทุ่งข้าวสาลีจ้ะ ออกมานอกเมืองค่ะ ข้าวสาลีค่ะ งามงาม จักหน่อยก็เหลืองเต็ม ส่ำกันกับข้าวบ้านเฮาเหลืองเนาะค่ะเนาะ งามแฮง ทุ่งข้าวสาลีจ้ะ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นสวนมันฝรั่งค่ะ ฝั่งทางนี้สิเป็นสวนมันฝรั่งของเขาเจ้า ออกมานอกเมือง มาย่างเล่นนอกเมืองหลังเลิกงาน อันนี้เป็นต้นมันฝรั่งค่ะ นี่คือสวนมันฝรั่งค่ะ ต้นมันฝรั่งเขาเจ้าค่ะ เป็นแถว บ้านนี้เขาเจ้าสิปลูกพืชหมุนเวียนเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าสิบ่ปลูกพืชอย่างเดียว ปีนี้ปลูกอันหนึ่ง ปีนี้ปลูกอันหนึ่ง สิบ่คือบ้านเฮาจ้ะ เจ้าปลูกอันนี้ ปลูกพืชหมุนเวียน รักษาหน้าดินว่าซั่นจ้ะ เพิ่นปรับระดับอากาศในดินให้มันคงมีวิตามินอิหยังก็ว่ากันไปตามของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ข้าวสาลีค่ะฝั่งนี้ แดดกำลังสิตกดิน ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าๆ เกือบสิ 3 ทุ่มค่ะ ฝั่งทางนี้ นี่มันฝรั่งกำลังออกดอกค่ะ ฝั่งทางนี้ มันฝรั่งเพิ่นกำลังออกดอก พามาย่างเลาะเบิ่งสวนผักเขาเจ้าค่ะ หลังเลิกงาน คิดฮอดบ้านเฮาก็ออกมาย่างเล่น หลังเลิกงาน เพราะช่วงนี้มันนานค่ำเนาะค่ะเนาะ มีโอกาสก็ได้ออกมาย่างเล่นเนาะ ข้างนี้ก็เป็นต้นซาลารีอีกจ้ะนี่ ซาลารีต้นใหญ่แล้วค่ะนี่ ข้างนึงต้นน้อยเนาะค่ะเนาะ ต้นใหญ่แล้วค่ะนี่ ต้นใหญ่ๆ ไปใส่ยำคือสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ ใส่ยำใส่ข้าวต้มบ้านเฮาฮ้อนๆ ต้นซาลารีค่ะ เพิ่นปลูกหลายช่วงนี้ค่ะ หน้าฮ้อน แต่ว่าซุมนี้เขาเจ้ากินหัวจ้ะ อ๋อ สิกินหัว มาเบิ่งฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้สิเป็นต้นหอมใหญ่ค่ะ หัวหอมใหญ่ ค่ะ มีฮอดกระต่ายพุ้นน่ะ โดดอยู่พุ้นพี่น้อง กระต่ายพุ้นไปแล้ว เห็นคน อันนี้บ่มั่นใจว่าต้นหอมใหญ่หรือว่าต้นหอมใหญ่ค่ะ ตัวนี้ จักหน่อยเขาเจ้าก็ตัดต้นมันไปขายค่ะ อันนี้ต้นหอมใหญ่นะจ๊ะ ผักหอมใหญ่ ทางนี้ พามาเบิ่งสวนเขาเจ้า หลังเลิกงานเนาะค่ะเนาะ นี่ต้นหอมใหญ่งามคัก บรรยากาศตอนแลงๆ ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็เป็นต้นเซลลารีคือกันจ้ะ เพิ่นกำลังสิปลูกใหม่ ฝั่งทางนี้ อันนี้ปลูกแล้วใหญ่แล้ว งาม อีกบ่โดนข้าวสาลีก็สิเหลืองจ้ะ ถืกกับแสงแดด เป็นสีเหลืองทอง เหลียวไปทางใดก็งาม สุดลูกหูลูกตา งามคือข้าว งามคือข้าวบ้านเฮา อันเหลืองนี่ล่ะจ้ะ เหลียวไปทางใดก็เป็นสีทอง งาม อันนี้ก็คือกัน ทุ่งข้าวสาลี สาดแสงกับดวงตะเว็น พระอาทิตย์เท่านี้ อันพระอาทิตย์กำลังสิตกดินค่ะ มาย่างเล่น พามาย่างเล่นตอนแลงๆ ตอนค่ำๆ หลังเลิกงาน ช่วงนี้ก็งานบ่ค่อยหลายดอกค่ะ งานก็เรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ตามนี่แหละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คนก็เริ่มออกเที่ยวกันหลายค่ะ จั่งใดก็มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เอาภาพบรรยากาศตอนแลงทุ่งข้าวสาลี มาฝาก ตะเว็นสิตกดินเนาะค่ะเนาะ งามๆ มาฝากพี่ฝากน้อง ให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศตอนแลงทางยุโรป ทุ่งข้าวสาลี งามๆ สาดแสงใส่กับพระอาทิตย์กำลังสิตกดิน ภาพบรรยากาศงามๆ มาสู่เบิ่งค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังสิตกดิน ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่มแล้วค่ะ อยู่พี้